มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนพายุโซนร้อนมู่หลาน สามสิบสี่ จังหวัดยังหนักนะคะ ฝนตกต่อเนื่องเผยภาคใต้ ทะเลมีคลื่นสูงกว่า สอง เมตรค่ะ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่พายุโซนร้อนมู่หลานบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลงนะคะ แต่ว่ายังคงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกต่อเนื่อง และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออก คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และก็อ่าวไทยตอนบน สูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ อันหนึ่ง พายุโซนร้อนมู่หลาน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนจะเคลื่อนขึ้นฝั่ง ประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงาค่ะ ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมานะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ